สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับถ้าท่านกำลังมีคดีความเรื่องการฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนจากชู้นะครับ ลองมาฟังคลิปนี้ดู เมื่อใดก็ตาม ที่ คนสองคนตกลงใช้ชีวิตร่วมกัน ไปจดทะเบียนสมรสแล้วกฎหมายเข้ามาควบคุม กฎหมายเข้ามาคุ้มครองครับ ในแง่นี้ทั้งสองฝ่ายมีหน้าที่ต้องรักเดียวใจเดียวไม่นอกใจครับถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีพฤติกรรมที่ออกนอกลู่นอกทางนอกใจเสียแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนจากชู้ได้ รวมถึงดำเนินการกับคู่สมรสของตัวเองได้ในกรณีนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นคดีฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนจากชู้ก่อนนะครับ ในคดีฟ้องเรียกค่าทดแทนจากชู้นะครับ อยากเชิญทุกฝ่ายเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น เมียหลวง มือที่3หรือสามีขออนุญาตยกเป็นตัวอย่างนี้นะครับ เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่ารูปการไกล่เกลี่ย หรือแม้กระทั่งที่จะใช้ในการดำเนินคดีก็มีอยู่3อย่าง ง่ายๆนะครับลองฟังดูนะครับ 1. ผู้พิพากษาหรือผู้ประนอมเอง จะให้ความสำคัญกับ ประเด็นที่ว่าท่านได้ฟ้อง ตัวการหลักด้วยหรือไม่ ตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับเมียหลวงฟ้องเมียน้อย ได้ฟ้องสามีตนเองได้ดำเนินการกับสามีตนเองอย่างไรบ้างเพราะตบมือข้างเดียวไม่ดัง อยากดูประเด็นนี้นะครับว่า ท่านมีวิธีคิดต่อตัวการหลักที่เป็นคนสร้างเรื่องนั้นอย่างไรด้วยนะครับแล้วก็อยากเชิญสามีมาเพื่อที่จะพูดคุยกันว่าเราเป็นจุดเริ่มต้นของความเจ็บปวดของผู้หญิงทั้งสองฝ่ายนั้นมี ที่มาที่ไปมีหนทางออกเรื่องนี้อย่างไรนะครับหลายๆเรื่อง เมียหลวงฟ้องเมียน้อยขออนุญาตใช้คำนี้นะครับไม่ได้ต้องการที่จะไป ด้อยค่าใครนะครับ แต่เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ เมียหลวงฟ้องเมียน้อยสามีตนเองไปมีคนที่3คนที่4แล้วก็กลายเป็นลูกผู้หญิง2คนมาขัดแย้งกันเองกระบวนการไกล่เกลี่ยต้องการให้ทุกฝ่ายนั้นมาแลกเปลี่ยนมาเผชิญหน้ากันมาพบกับความจริงทุกฝ่ายนี่ประเด็นแรกนะครับอยากเชิญทุกฝ่ายเข้ามาอยากเชิญสามีเข้ามาด้วยนะครับต่อมาครับ คดีทำนองนี้ต้องเริ่มจากการตั้งสมมติฐานว่า เขาคนนั้นไปมีความสัมพันธ์กับสามีเราแน่นอนครับทางออกของรูปการความจริงของเหตุการณ์ก็มีอยู่แค่3อย่าง1แท้จริงแล้วไม่มีความสัมพันธ์ 2มีความสัมพันธ์กันครับ แต่มีโดยไม่รู้ว่าเขามีทะเบียนสมรสแล้วเพราะบางครั้งฝ่ายชายปกปิดที่สำคัญทะเบียนสมรสก็ไม่ได้แปะหน้าผากหรือแขวนไว้ที่คอนะครับก็เป็นข้ออ้างได้อย่างหนึ่งหรือ3 มีแล้วรู้ครับ เพราะฉะนั้น3อย่างนี้นะครับแนวทางการไกล่เกลี่ย ก็อยากให้เข้าสู่กระบวนการทั้ง3ฝ่ายเช่นเดิมครับเพราะว่าอะไรครับ 1. ถ้าเป็นกรณีที่ไม่มีความสัมพันธ์กันคิดไปเอง มาเถอะครับมาฟังเมียหลวงลองเปิดเผยความน้อยเนื้อต่ำใจหน่อยว่าพฤติกรรมพฤติการอะไรบ้าง1 2 3 4อย่างอะไรบ้าง ที่ทำให้เขาเข้าใจว่าเราไปมีความสัมพันธ์กับสามีเขาเราไปล้ำเส้นสถาบันครอบครัวตรงไหนหรือเปล่าเรามีความสุ่มเสี่ยงตรงไหนหรือเปล่าอย่างน้อยที่สุดแลกเปลี่ยนกันตามภาษาลูกผู้หญิงเห็นไหมครับ เราได้มีโอกาสได้อธิบายว่า แท้จริงแล้วไม่ได้มีความสัมพันธ์กับสามีเขาเพราะอะไรมาใช้ตรรกะมาใช้เหตุผล เข้าแลกเปลี่ยนกัน นี่ประการแรกนะครับประการที่สองถ้ามีความสัมพันธ์จริง แต่ไม่รู้ก็มาหาคนที่รับผิดที่แท้จริงมาอยู่ต่อหน้าแล้วก็มายอมรับกันว่า สามีไปมีความสัมพันธ์โดยปกปิดไว้ก็มีหลายเรื่องนะครับที่สามีปกปิดไว้เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะครับว่าทะเบียนสมรสนั้นสามีไม่ได้เอามาแปะหน้าผากหรือไม่ได้แขวนไว้ที่คอแน่นะครับบางเรื่องฝ่ายชายก็ยอมรับความจริงยอมรับความผิดแล้วก็แสดงสปิริตนะครับก็รับผิดชอบตามบริบทของความขัดแย้งในแต่ละเรื่องได้ สุดท้ายครับ มีความสัมพันธ์กันจริงรู้ครับแต่การรู้นั้นแยกเป็นสองแบบครับ รู้ในขณะมีความสัมพันธ์ครั้งแรกถ้าอย่างนั้นก็ต้องดูให้มากครับว่า เขามีภรรยาอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วตั้งแต่เวลานั้นมีความสัมพันธ์เพราะเหตุอะไรลองฟังดูครับว่าลูกผู้หญิงคนหนึ่งจะให้เหตุผลกับลูกผู้หญิงอีกคนว่าอย่างไร แต่ ที่ก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับ มีความสัมพันธ์กันจริง รู้ครับว่ามีคู่สมรสแล้วแต่รู้หลังจากมีความสัมพันธ์กันไปแล้ว ภาษาชาวบ้านว่าตกกระไดพลอยโจรชีวิตจริงมีได้ครับมาเถอะครับมาเปิดเผยความรู้สึกกันว่าเรารู้สึกอย่างไรเราคิดอย่างไรคดีฟ้องเรียกค่าทดแทนเนี่ย เรื่องจะไม่บานปลายครับถ้าเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแต่เรื่องจะบานปลายไปมากเป็นคดีที่2 3 4 5ถ้าใช้วิธีการต่อสู้คดีถ้าใช้วิธีการ มาเบิกความซึ่งพูดแต่ความผิดความชั่วร้ายของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเดียว นะครับ สุดท้ายที่อยากจะฝากครับแน่นอนครับคดีเรียกค่าทดแทนก็พูดถึงเรื่องค่าทดแทนซึ่งทางออกของค่าทดแทนนั้นจะเป็นเช่นไร ก็อยู่ที่ว่าจะเป็นไปในแนวทางไหนนะครับไม่รู้หรือเปล่ามีความสัมพันธ์หรือเปล่าหรือ ไม่มีถ้ามีในลักษณะไหนรู้หรือไม่รู้ซึ่งในกระบวนการไกล่เกลี่ยสิ่งที่อยากได้อย่างแรกครับการปรับความเข้าใจคำขอโทษครับ ถ้า ปรับความเข้าใจกันแล้วไม่มีความสัมพันธ์กันขอโทษกันได้ครับขอโทษในแง่ที่อาจจะมีเหตุการณ์ซึ่งทำให้ฝ่ายเมียหลวงทอดความคิดไปได้ล้ำเส้นในส่วนนั้นไปสุ่มเสี่ยงในพฤติการนี้ไปขอโทษกันได้ครับไม่มีคำขอโทษไหนที่น่ารังเกียจเลยนะครับมีแต่น่าชื่นชมและเมื่อได้มีการปรับความเข้าใจ คำขอโทษสร้างความปรองดองแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีค่าทดแทนผมก็เชื่อว่าเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของความปรองดองก็เท่านั้นครับคงจะไม่ใช่เรื่องของการค้ากำไรจากการตกเป็นผู้เสียหายนะครับในเวลานั้นกระบวนการไกล่เกลี่ยพร้อมที่จะเป็นโซ่ข้อกลางทั้งหมดทั้งปวงก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ถ้ายังขาดส่วนไหนอยู่มาพบกันในห้องไกล่เกลี่ยนะครับกระบวนการไกล่เกลี่ยพร้อมให้ข้อมูลพร้อมให้คำแนะนำพร้อมสร้างทางเลือกให้กับทุกท่านได้ให้เหมาะสมกับบริบทของความขัดแย้งนะครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านกำลังมีความขัดแย้งอยู่กระบวนการไกล่เกลี่ยช่วยคลี่คลายความขัดแย้งนั้นได้ขอบคุณและสวัสดีครับ